สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาแชร์ไอเดียวิธีการหาเงินออนไลน์ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งในการหาเงินออนไลน์ในวันนี้นะคะ ก็คือการไลฟ์สดนั่นเองค่ะ และการไลฟ์สดนะคะ ทุกคนไลฟ์สดเพียงแค่ หก ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีเงินเดือนสูงถึง หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็ตกเอ่อชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย ค่ะ และในการไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ เราจะไลฟ์กับ Bigo นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะแอป Bigo เป็นแอปที่แบบเออมี วี เจ หลายคนมากๆเข้าไปไลฟ์สดกันนะคะ และในการไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ ไม่ต้องลงทุนนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลย ถ้าลงทุนแม้แต่บาทเดียวอ้ำแบบให้ด่าเลยนะคะ ไม่ลงทุนแน่นอนนะคะ อีกอย่างก็แค่มีมือถือเครื่องเดียวสามารถทำได้แล้วนั่งไลฟ์สดชิวๆเลยนะคะ อีกทางก็คือสามารถทำได้ทุกเพศ แต่ว่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะ ทุกคนเราไลฟ์หกชั่วโมงแล้วได้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ยังมีรายได้ส่วนต่างๆ เพิ่มมาอีกนะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะได้แยกออกมาจาก หมื่นห้าพัน นะคะ ก็คือของขวัญจากคนดูค่ะ ของขวัญจากคนดูนะคะ เขาจะได้เป็นถั่วค่ะทุกคน ซึ่ง สองร้อยสิบ ถั่วนะคะ เท่ากับ หนึ่ง ยู เอส ดี นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าเงินแต่ละช่วงมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบ บาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นยอดสำหรับของขวัญที่มีคนส่งให้เราค่ะสองนะคะก็จะเป็นรายได้จากรางวัลจากกิจกรรมนะคะ ซึ่งในแอปพลิเคชัน Bigo เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมทำมากมายนะคะ ถ้าเราร่วมทำนะคะ เราก็จะได้เงินจากตรงนั้นเป็นแยกออกจาก หมื่นห้าพัน ค่ะสามนะคะก็จะเป็นโบนัสจากแอปค่ะทุกคน ซึ่งโบนัสจากแอปก็จะได้ขั้นต่ำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสี่นะคะก็จะเป็นโบนัสจากสังกัดค่ะทุกคน ซึ่งสังกัดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่อ้ำเอามาแชร์ทุกคนฟังนะคะ มันจะอยู่ในภายใต้สังกัดฟินนะคะทุกคน ซึ่งอ้ำก็จะแปะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ให้สำหรับใครที่อยากเข้าไปดูแอปพลิเคชัน Bigo ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแอป Bigo ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วนสังกัดฟินนะคะ ใครที่อยากเข้าสังกัดฟินและอยากมีรายได้ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะคะ ก็สามารถเข้าที่ ไลน์ Open Chat นี้ได้เลยนะคะ อ้ำจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ทำนะคะ คือเราจะต้องส่งโปรไฟล์ของเราไป cast ก่อนนะคะ ว่าเออเราจะสามารถไลฟ์สดได้ไหมทางสังกัดจะรับเราหรือเปล่า เราถึงจะสามารถไลฟ์ได้ค่ะ หลายคนนะคะก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะไลฟ์แค่ หก ชั่วโมงได้ตั้ง หมื่นห้าพัน เลยเหรอ มันง่ายไปหรือเปล่า ก็อย่างที่ทุกคนคิดเลยนะคะ ว่าทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนไขนะคะ ที่อ้ำแจ้งไปว่าไลฟ์แค่ หก ชั่วโมงแต่ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ย อันนี้มันจะเป็นอีก rate หนึ่งสำหรับคนที่มีผู้ติดตามสูงนะคะ แต่ว่า แต่ละ rate เนี่ยใครที่ผู้ติดตามน้อยลงมันก็จะได้ยอดเงินน้อยลงตามรูปภาพที่อ้ำขึ้นให้นี้ค่ะหลายคนได้ดูจากตารางไปเรียบร้อยแล้วเออรู้สึกว่าตัวเราไม่ได้มีผู้ติดตามขนาดนั้นยังจะสามารถไลฟ์ได้อยู่ไหมเพราะว่าอยากไลฟ์จริงๆนะคะคืออ้ำก็ต้องขอบอกก่อนว่าทางสังกัดก็มีสำหรับให้คนที่อยากทดลองไลฟ์ดูนะคะแล้วก็มีเงินให้เหมือนกันนะคะนั่นก็คือไลฟ์สิบวันวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ได้ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มีฐานผู้ติดตามค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองเข้าไปดูในแอป Bigo ก่อนนะคะว่าแต่ละคนเขาไลฟ์กันยังไงก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อโหลดแอปพลิเคชัน Bigo เข้ามาดูก่อนได้นะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเข้ามาอยู่ในสังกัดฟินนะคะก็สามารถคลิกเข้า คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะก็คือเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนมันก็จะเด้งเข้าไปในกลุ่ม Open Chat ก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่มนั้นได้เลยนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะถ้าใครอยากจะลองไลฟ์สดดูก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ